อู้ปัญหาเยอะมากเลย
สร้างอยู่2 ปีกว่า มาวันนี้เอ้าช่างหายช่างกลับบ้านเมื่อเทียบกับบ้าน HEIM นะพี่ไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไรเลยอันนี้มันเหมือนกับเราซื้อรถยนต์อ่ะมีประกัน10 ปีมาบริการหลังการขายนู่นซ่อมนู่นซ่อมนี่ซื้อบ้านซื้อบ้านเขามีบริการหลังการขายด้วยเหรอ เชิญเลยครับ
เขาอยู่ในสวนตลอดวันละหลายชั่วโมง
กำแพงภายนอกเนี่ยชอบมากเลยดีมากเลยนะคะเพราะตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยมาเช็ดมาถูอะไรเลยมันก็ไม่ดูใหม่อยู่ตลอดแล้วก็ไอ้ช่องปกติเนี่ยมันน่าจะดักขี้ฝุ่นได้มากอันนี้ก็ดูสะอาดไม่ต้องทำสะอาด
เราแค่บอกความประสงค์ว่าเรามี3ครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยากได้พื้นที่ประมาณนี้นี้มีส่วนกลางอยู่ประมาณอย่างนี้ แล้วก็สถาปนิกของ HEIM เป็นคนออกแบบ
สระว่ายน้ำเนี่ยน้องจ๋าก็เป็นคนออกแบบอีกเช่นกัน คือตอนแรกไม่คิดว่าจะได้สระใหญ่ขนาดนี้ค่ะพอบ้านมันออกมาค่อนข้างกว้างเนี่ยจ๋าเขาก็เลยบอกว่าถ้าสระไม่กว้างรับกับบ้านแล้วมันจะไม่สวย
ห้องนี้ มันดีมากเลยนะเสียดายที่มันไม่ใช่ไฮม์อ่ะถ้าไฮม์มันคงเย็นกว่านี้ ก็ลงรถก็จอดมา7คัน ตรงนี้ก็มีห้องเมดอยู่4ห้องห้องไม่ใหญ่นักก็มีเมดได้4คน
โอ้นี่ได้ยินเสียง
โอ้ธรรมชาติดีไหม
จากตรงนี้เลย
จริงๆอันนี้มันตั้งใจเป็นตู้รองเท้าแหละ แต่ว่าก็เก็บหลายๆอย่าง
อันเนี้ยโจทย์บอกเขาว่าเราอยากมีน้ำตกเขาก็เลยบอกอ่ะเอาเป็นแบบนี้ละกันให้ฟังเสียงน้ำมันไหลอยู่ตลอด เขาก็เลยออกแบบมาก็ถูกใจดีมันรกดี
ผมชื่อศิระ ศรีศุกรีนะครับ ก็ เคยทำงานที่ SCG มาประมาณ38 ปี ส่วนข้างๆผมนี่ก็คือภรรยา
ชื่อศิฤดีค่ะชื่อเล่นชื่อต้อมค่ะ บ้านหลังเนี้ยนะคะเป็นบ้านที่มีความรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยกำแพงนอกบ้านเนี่ยค่ะ มันจะดูสะอาดใหม่อยู่เสมอ เพราะเขาบอกมันเป็นเซรามิกเมื่อก่อนบ้านเก่าเนี่ยมันจะเป็นทาสี พออยู่ไปสัก 3-4 ปีอ่ะมันจะเริ่มเป็นเชื้อรานะคะมันก็จะเป็นดำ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 อันเนี้ยดีมากเลยไม่ต้องดูแลผนังก็ยังดูสะอาดใหม่อย่างนี้อยู่มาปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับผนังเลยนะคะ ประทับใจค่ะกรอบประตูหน้าต่างของทอเซนคือปิดง่ายและปิดแล้วมีความรู้สึกมันสนิท และเสียงก็เงียบ ไม่มีเสียงรบกวนข้างนอก คือเราตะโกนอยู่ในบ้านข้างนอกก็ไม่ได้ยินเรา
ตรงนี้จะเป็น living room ซึ่งที่ผ่านมายังไม่ค่อยได้รับแขกเลย เจอโควิดด้วยอะไรด้วย
ยังไม่รับ
ติดกันก็จะเป็น dining room ห้องทานอาหารอยู่ 2 ห้องทั้งข้างนอกและข้างใน ส่วนใหญ่เราก็ใช้ข้างนอกเนาะ แต่ข้างในเนี่ย มันจะ เย็นน่ะ ในบ้านไฮนี่เย็นกว่าเยอะ แม้ว่าไม่ได้เปิดแอร์ก็ตามนะ
พอออกแบบบ้านเสร็จก็เริ่มออกแบบภายในจริงๆเขาประสานกัน ออกแบบภายในเป็นแบบนี้เขาจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านบ้าง มีไฟจุดไหนที่จะต้องย้ายจะต้องเพิ่ม ก็อันนี้ก็นั่งคุยกันบ้างบางทีเด็กๆก็จะชอบนั่งเก้าอี้ตัวนั้น
ห้องเก็บของ อ๋อเนี่ยมีช่องมุดลงใต้ถุน
เขาไป service มี2จุดค่ะห้องนี้แล้วก็ห้องซักผ้า อ้าวเชิญชั้นบนค่ะ อันนี้เป็นห้องของลูกชายคนเล็กค่ะ
ลูกชายคนเล็กก็ภรรยาหนึ่งลูกหนึ่ง เป็น3คนพ่อแม่ลูก เรียกว่าแต่ละ unit มันก็จะมี living room นะครับ
พี่ว่าวิวอันเนี้ย ดีที่สุดของสนามกอล์ฟ มองมาหลายหลายจุดแล้วนะคะ มีสักประมาณ10แปลงที่เขาเราให้เราปลูกบ้านเองนอกนั้นเขาจะปลูกขายพร้อมที่ นี่อันนี้ห้องนอนแล้วก็มี walk-in closet ห้องน้ำ ห้องแต่งตัว กระจกเยอะกระจกเยอะ อันนี้ห้องลูกชายค่ะห้องลูกชายเขาหลานพี่อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้มาอยู่ค่ะ
เพราะนั้น unit หนึ่งอ่ะมันก็จะมี ตรงนี้ประมาณ40ตารางเมตร แล้วโซนนี้ประมาณ120เพราะนั้นครอบครัวหนึ่งก็ประมาณ160จะเหมือนกันหมดทั้ง3อัน
เนี่ยค่ะมี3ตู้
คือตอนนี้ผมนั้นมันก็บ้าโควิดอยู่พอสมควรที่ตอนนี้ผมสั่งไอ้นั่นไปเพิ่มนะ ionizer อันนี้เขาจะมาติดอยู่ในระบบนี้เลยนะครับอากาศจากตรงนี้มันจะเวียนไปทุกห้องอยู่แล้ว
ตอนนี้ตัว ionizer ตอนนี้ SCG Hub ก็มีให้ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยไปแล้วเนี่ยก็มาติดกับตัว Air Factory
ติดเพิ่มได้
นี่เป็นห้องลูกชายคนโตค่ะ
เจอเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็จะมืดๆหน่อยจะทำตู้วายชอบดนตรี ชอบตกแต่ง มันต้องมีไฟอยู่ข้างหลังอ่ะใส่ไฟเข้าไปแล้วมันก็สะท้อนทะลุหินออกมา ก็สวยดี ก็ห้องแต่งตัว ตู้เสื้อผ้าก็
โอ้ โหใหญ่จริงห้องนี้
มันก็ไม่รู้แบ่งยังไงนะของผู้ชาย <laughs> ที่เหลือของผู้หญิง อันนี้ก็ฮานทำหมดเลยนะ อ่างคอตโต้ เราจะลงไปชั้นล่างนะ
ไปแล้วนะคะ
อันเนี้ย
อันนี้ห้องพี่เองน้อง
ทำไมถึงเลือกอยู่ชั้นล่างครับ
มันจะได้ไม่ต้องขึ้นบันได
ไม่ชอบขึ้นบันได
<laughs> ตามอายุตามอายุ ข้อดีมันก็คือ นะ pool access ถ้าถามว่าห้องไหนที่อยู่มากที่สุดคือห้องนี้แหละครับ
ห้องนี้จะไม่เหมือนห้องอื่น หินจะน้อย
พื้นเขาเน้นไม้
แต่ชอบ เรียบๆสีสะอาดสะอาด
อันนี้ประมาณ queen size ก็คือประมาณ5ฟุตคนละเตียงไม่เบียดกัน
อันนี้ห้องน้ำจะคล้ายๆกับห้องบน
เหมือนเลยแต่ว่าสะอาดนะแม้ว่ามีคนอยู่เนี่ย ห้องน้ำก็สะอาดไม่รกไม่อะไรเลย
เพราะว่า เมื่อวาน
ชด
เอามาได้เลยครับ
ได้ใช้ทุกตู้ไหมครับ
โอ้เต็มทุกตู้นะจ๊ะ
คุณผู้ชาย2ใบ ที่เหลือเป็นของคุณผู้หญิงหมด
อ๋อ
เต็มทุกตู้
2 ใน 10เหรอครับพี่
ใช่ใช่ เนี่ยผม
เฮ้ยอันนี้รู้ใจ
สองตู้ผมนี่รวมกระเป๋านะ
เนี่ย ของแกนะ
ครับ
นี่มีแค่ใช้ตู้เดียวพอ
อ๋อ
ที่เหลือยกให้เมียหมด
อ่า
น่ารักไหม
ดีครับผม
ดีนี่คือเขาทำเหมือนกันใช่ไหม
มันไปแอบอยู่ห้องนู้น
น้องมาดูว่าทำไม ห้องมันถึงโล่งอย่างเงี้ย
ครับ
มาดู
ทันทันทั
เขาบอกว่าห้องนี้ห้ามเปิด
น
จริงๆห้องนี้ก็น่าอยู่นะคะมันเล็กๆอันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
เป็น ดีนะคะอันเนี้ยเอาไว้ทำงาน
ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ไม่ได้เก็บเลย เพราะว่า
มีเครื่องทอผ้าด้วย
นะสวัสดี เขาเอาไปทำกระเป๋าอะจ้ะเนี่ยไปเย็บขอบแล้วก็ใส่หู
สวยนะกระเป๋าใบนี้ นี่
ที่เลือกที่ตรงเนี้ยเพราะพี่สองคนน่ะเป็นคนชอบเล่นกอล์ฟ ก็ตอนแรกอะจะปลูกหลังเล็กๆจะซื้อแปลงเดียวค่ะจะอยู่กันสองคนเพราะลูกๆเขามีคอนโดอยู่นะคะ แล้วก็พอบอกเฮ้ยมาดูไหมเนี่ยที่ในสนามกอล์ฟเพราะลูกก็เล่นกอล์ฟเหมือนกันพอมาอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยไอ้คนอยู่ด้วยก็เลยต้องซื้อสองแปลงแล้วก็ปลูกบ้านให้มันอยู่ได้ครบ3ครอบครัวนะคะที่มาของบ้านมันถึงโตขนาดเนี้ยค่ะ
อู้ปัญหาเยอะมากเลย
บ้านหลังนั้นอะสร้างอยู่2 ปีกว่าแล้วก็มีพอดีเพื่อนลูกชายเขาเป็นสถาปนิกแล้วก็มีบริษัทก่อสร้าง แล้วก็บังเอิญอีกไอ้คนเนี้ยมันเป็นงานแรกเลยที่มาคุมก่อสร้างบ้านเดี๋ยวมาวันนี้เอ้าช่างหายช่างกลับบ้าน พี่ก็นั่งมองทุกวันวันนี้เสาขึ้นแล้วหายไป 3-4 เดือน มาทำงานต่อ มันมีความรู้สึกมันลำบากเหมือนกัน เมื่อเทียบกับบ้าน HEIM นะพี่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเลยเขาหาให้เสร็จตั้งแต่ทำให้เสร็จตั้งแต่ขอแบบก่อสร้าง
ขออนุญาตนะ
ใบอนุญาต พี่ไม่ต้องมาดูเลยยกเว้นลงเสาเอกอย่างเดียว ลงเสาเอกมาทำพิธีแล้วตั้งแต่นั้นเขาก็อ้าวเริ่มทำทำทำแล้วเขาก็รายงานว่าเนี่ยถึงนี่แล้วนะครับถึงนี่แล้วนะครับ ตรงเนาะตรง
ตรงนะตรงครับ เราออกแรงไม่เยอะแต่เขาทางไฮมาออกเยอะนะ แล้วเขาจะทำแบบมาเสนอแล้วก็แก้กันจนพอใจว่าพอแบบมันถูกต้องแล้วเนี่ยมัน ก็ จะออกมาตามนั้น
เขาก็ถามเรานะ
ครับ
ถามเราว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนฟังก์ชันอะไรที่เราชอบอยากให้ตรงนี้เยอะตรงนี้น้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปศึกษามาแล้วก็ ออกแบบมาให้เราดู
เราให้โจทย์ใหญ่ๆไปเช่นว่า
ให้โจทย์กลับไป
เรามี 3 ครอบครัวนะอยู่บ้านหลังเดียวกันมี
อยากได้ครัว มีส่วนกลาง
common area อีกสักจำนวนหนึ่งแต่ละครอบครัวจะมีพื้นที่อยู่สักเท่าไหร่เท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็เขาก็ค่อยๆสร้างออกมา แบบที่1แบบที่2แบบที่3อะไรเนี่ยจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นอันเนี้ยที่เราเห็น ก็เป็นจริงนะ เสียงนี่ เยี่ยมเยี่ยมสุด ฝุ่นด้วยผมว่าฝุ่นก็เยี่ยม คือมันประตูหน้าต่าง เลือกได้ดีอ่ะผมว่ายี่ห้อนี้ผมก็เพิ่งเคยรู้จักตอนมาใช้ผลิตภัณฑ์บ้านไฮม์นะ ของทอสเต็ม ปรากฏว่าก็ทราบว่า บาง part เขาก็มาจากญี่ปุ่นเลย
คือเราตะโกนอยู่ในบ้านข้างนอกก็ไม่ได้ยินเรา
ตัวบ้านก็ดีเงียบแล้วถ้าคุณสังเกตอ่ะ มันจะเย็นกว่าปกติด้วย แม้ว่าบางทีเราไม่ได้เปิดแอร์นะแอร์ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่
พอเข้าบ้านรู้สึกเลยค่ะ
มันบ้านมันเย็นอยู่แล้วไม่รู้มันเป็นยังไง แล้วก็ air fac มันก็ รู้สึกสบายใจขึ้นว่า มันเอาอากาศเข้ามาพอสมควร ด้วยปริมาณที่ควบคุมได้แล้วก็กำจัดเชื้อโรคจำนวนหนึ่ง
เนี่ยเขาจะเป็นคนชอบซื้อ gadget แกก็จะไปซื้อไอ้เครื่องวัดฝุ่นมา อยู่นอกบ้านฝุ่นเท่านี้แล้วเขาลองเข้าไปอยู่ในบ้าน ฝุ่นมันลดลงจริงๆเลยมีความรู้สึก air fac เนี่ยมีประโยชน์จริงๆค่ะ
โอ้ยผมชอบมาก
อันนี้ประทับใจสุด
อันนี้แหละผมอยากให้ความคิดเห็นตรงนี้ว่า คือตอนที่เราเริ่ม approach ซื้อบ้านนะกับ HEIM เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วล่ะว่า มีเรื่องบริการหลังการขาย ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรก็มุ่งแต่ว่าจะเดินหน้ายังไง
เรา เพราะ ปกติคนปลูกบ้านนะไม่เคยอยู่ในความคิดเลยว่ามันจะมีบริการหลังการขายใช่ไหมจ๊ะอันนี้มันเหมือนกับเราซื้อรถยนต์อ่ะ
อืม
มีประกัน10 ปีมีบริการหลังการขายนู่นซ่อมนู่นซ่อมนี่ซื้อบ้านซื้อบ้านเขามีบริการหลังการขายด้วยเหรอ
แต่พอซ่อมพอเริ่มเข้าอยู่มันก็เริ่มมีไอ้นู่นไอ้นี่ อันนี้แหละเห็นความแตกต่างเลยเริ่มเห็นแล้วว่า มีบุญนะที่มีบริการหลังการขายคือมันเสียอะไรมันแป๊บเดียวเดี๋ยวมาท่อ จากอ่างอาบน้ำจากอ่างล้างมือไปถึง บ่อดักไขมันมันตัน มันไม่เกี่ยวกับไฮม์เลยนะ ผมแจ้งเขาไปตอน 18 โมงเช้าอ่ะ 10 โมงมาเลย นักระเบิดท่อไขมันอะไรเนี่ยมามันทำชั่วโมงเดียวเสร็จหมดเลย
วันเดียวกันน่ะเหรอ
วันเดียวเลยวันเดียวนั้นเลย สุดยอดคืออย่างเงี้ยมัน เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งจริงมีอีกเยอะ แล้วคุณมิมนี่จริงๆแกเป็นช่างไฟฟ้าด้วยอะไรที่ไฟฟ้าบางทีแกทำเองเลยนะ ต่อท่อต่อนู่นต่อนี่ สนุก <laughs> ทำมันทุกอย่าง
ใช่เพราะบ้านหลังเก่าต้องมีช่างเนาะโทรอ้าวช่างเฉพาะอันนี้มาช่างเฉพาะอันนี้มาวันนี้ได้วันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันมีความรู้สึกมันไม่สบายใจอ่ะแล้วเราต้องไปพึ่งพาอาศัยเขาอ่ะเนาะมันเหมือน
ผมยัง
มันเป็นภาระอย่างหนึ่ง
ใช่แล้วผมยังคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นคอสที่เยอะของไฮเหมือนกันนะตอนนี้มันความยากมันอยู่ที่ว่า คนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อจะเข้าใจ ตรงนี้ได้ยังไงและยอมรับตรงนี้ได้ไงเพราะว่าตอนนั้นมันบ้านยังไม่ได้สร้างเลย
ไอ้บริการหลังการขาย ยังไม่มีปัญหา
แต่ว่าจะคิดอะไรไปถึงบริการหลังการขายขนาดนั้น
ใช่
แล้วภาพมันไม่เห็นน่ะ แต่ดีใจที่
ที่เขามีบริการนี้
ใช่ ใช่ถึงแม้เขาจะเก็บตังค์ในอนาคตก็ตามนะผมยังคิดว่า
ใช่เราก็ยินดีเนาะ
มันสะดวกอะแล้วก็อย่างน้อยเราไม่ถูกหลอกแน่นอน บางทีเราไปหาเองเนี่ยไอ้ช่างท่อน้ำมันเนี่ยแค่ระเบิดท่อเนี่ยผมว่ากว่าจะเจอไอ้เจ้าที่เจ๋งๆทำชั่วโมงเดียวเสร็จ มาภายใน1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะมันหายากนะ
ดีค่ะสุภาพมากสุภาพมาก
เป็นใช่ครับ
เนี่ยช่างวันนั้นที่ก็มาเปลี่ยนบ่อดักไขมัน พี่ก็นั่งทานข้าวกันตรงนี้ตอนเช้าเขาก็เดินแบบสุภาพมาเลยขออนุญาตนะครับคือเรามีความรู้สึกว่าเขา สุภาพจริงๆ
ใช่เขาผมว่าเขาเป็นทุกคนนะ ตั้งแต่ คุณมิมลงมาเนี่ยมันสุภาพหมดทุกคนเลยไม่รู้มันสอนยังไงนะ ผมว่าที่บริษัทเขามีระบบ เช็คโทรเช็ค call center เขาโทรเช็คหลังกันหลังบริการด้วยไง ก็
ว่าได้รับบริการเป็นยังไง
คงช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วช่างเก่งแล้วก็สุภาพอยู่แล้ว
คืออยู่แล้วมีความรู้สึก อยู่แล้วสบายอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกนะคือมีความรู้สึกเวลาเรามีบ้านปลูกบ้านอะเวลาเราอยู่บ้านแล้วมันเป็นเหมือนบ้านจริงๆอะนะอยู่แล้วมันไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยไอ้จะอย่างนู้นมันจะเสียวันนี้ไอ้นี่จะเสียวันนี้หรือเสียแล้วใครจะทำใครจะซ่อม ที่พี่ถึงบอกเนี่ยไอ้บริการหลังการขายแล้วก็แบบบ้านที่เราออกแบบเขาก็ได้อย่างที่เราอยากได้ฟังก์ชันทุกอย่างได้อย่างที่เราอยากได้ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาคนเห็นบ้านแล้วมีความรู้สึกเราภูมิใจที่คนเขาบอกโหบ้านหลังนี้มันสวยจริงๆนะเวลาใครก็จะหน้าบานทุกครั้ง
อ่ะคุณผู้หญิงว่าไง
<laughs> แนะนำเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่ หนึ่งเลยเนี่ยไม่ต้องวุ่นวายตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ เขาก็ มีทีมออกแบบให้เลือกแบบบ้านให้เรามีงบประมาณแค่ไหนเขาก็ สามารถเซตให้เราได้เอาคุณมีเท่านี้เอาบ้านได้ขนาดนี้มีมากน้อยก็บ้านได้ขนาดนี้และรับรองว่าบ้านจะออกมาเหมือนที่เราอยาก
จริงๆแล้วดูเหมือนราคาก็สูงอยู่นะ แต่ว่า ถ้าไปดูอีกหลายๆโครงการราคาก็ไม่ได้แพ้กันนะ
โครงการ ไม่ได้
แต่ว่า
แล้วไอ้วัสดุก่อสร้างก็ไม่เหมือน
ใช่แต่ว่ามันสร้างแบบโครงสร้างไทยอะเรียกว่าอะไรสร้างแบบเดิมๆอะ เพราะนั้นไอ้ความเนี้ยบความอะไรมันไม่เหมือนกันน่ะ นั่นคือถ้าเทียบอย่างนี้คือเราถ้าเราจ่ายเท่านี้แล้วเราได้เต็มมันก็ดีกว่า
ได้ความ
นั้นผมยังคิดว่ามันก็มีความคุ้มอยู่พอมากทีเดียวสำหรับบ้าน HEIM อย่างน้อย HEIM เนี่ยต้องเป็น ทางเลือกที่หนึ่งที่ต้องพิจารณาเลย แล้วส่วนพิจารณาแล้วก็เห็นความแตกต่างชั่งใจแล้ว เลือกอันอื่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม่พิจารณาไม่ได้เป็นทางเลือกที่สำคัญที่สุด เชียร์นะ เชียร์ ตั้งแต่อยู่ฟรีมันจนเสียตังค์เนี่ยยังเชียร์อยู่เนี่ย
ตอนโอ้นี่ได้ยินเสียง
อ๋อธรรมชาติดีไหม
ตีกอล์ฟจากตรงนี้เลย
นี่อะค่ะ
น้องตีใช่ไหม
ครับ แล้วไม่เสียวเหรอครับ
<laughs> เสียวดิ <laughs> ทีแดงตรงเนี้ย ถ้าเลี้ยวมันก็เข้าสระน้ำผมพอดี
มันแชงได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
มันมาหลายทีแล้ว
เอ้ย
<laughs> ตั้งแต่ก่อสร้างนะ โดนกระจกไปทีหนึ่ง
ครับ
ชั้นบนเลย อันนั้นเขาเคลมให้เสร็จอะไรไม่เป็นไรไม่ตอนนั้นยังไม่มีใครอยู่ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว แล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยว่ามันเข้าวันเว้นวันเลยอะ
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เยอะเยอะขนาดเลยนะ จนถึงต้องเป็นเรื่องเวลาว่าขยับทีอะไรอย่างเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่แก้ปัญหาได้เยอะ ตอนนี้ครึ่งปีหลังสุดเนี้ยเพิ่งเข้ามา2ลูกเอง
เขาก็ปลูกต้นไม้
แต่มันลงสระ
แล้วเขาทำกำแพงต้นไม้จ้ะเขาปลูกต้นไม้บังคับไม่ให้ตีมาทางนี้
แล้วเขาทำกำแพงต้นไม้ขึ้นมาเสริม แล้วใจ
<laughs>